ประมาณ 4 ทุ่มคืนนี้นะคะติดตามว่าจะมีการลงมติรับหลักการได้ตรงเวลาหรือไม่นะคะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งองค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารงานในภาครัฐและภาคเอกชนก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินปีนี้จัดการบรรยายพิเศษนะคะพร้อมกับตั้งเป้าว่าต้องการที่จะเน้นความร่วมมือภาคประชาชนและระดับระหว่างประเทศมากขึ้นค่ะแขกรับเชิญที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเชิญมาบรรยายพิเศษในปีนี้ก็คือประธานองคมนตรีค่ะ
Corruption is a shameful disgrace in our country. The worst evil.
พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษบรรยายพิเศษโดยเน้นถึงภัยร้ายที่คุกคามประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคือเรื่องความยากจนยาเสพติดและย้ำว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอับอายของประเทศประชาชนต้องร่วมกันต่อต้านไม่ยอมรับและหยุดยั้งมิฉะนั้นจะนำพาชาติให้ล่มจมและแนะนำว่าผู้ตรวจการแผ่นดินจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนร่วมกันแก้ปัญหาและปรับปรุงให้สถานการณ์ดีขึ้น
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะคะที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะไม่ใช่ที่ประเทศไทยประเทศเดียว แต่มีทั้งทั่วโลกเลย ที่ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นแก่ประชาชน ใครได้รับการเดือดร้อนได้รับการเยียวยา ก็จะต้องได้รับการแก้ไขใครได้รับความเดือดร้อนต้องได้รับการแก้ไขได้รับการเยียวยานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นที่พึ่งของประชาชนอีกหน่วยงานหนึ่ง และเป็นที่พึ่งที่เข้าถึงง่ายที่สุดค่ะ
อีกด้านหนึ่งนะคะประธานผู้ตรวจการแผ่นดินระดับระหว่างประเทศซึ่งมาจากนิวซีแลนด์ที่เป็นประเทศติดอันดับเรื่องปลอดคอร์รัปชันย้ำความสำคัญของภาคประชาชนค่ะที่จะต่อสู้กับการทุจริต
Freedom of Information legislation. So the Ombudsman Act and the Freedom of Information Act working together have developed in New Zealand
ประธานสถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินระหว่างประเทศระบุว่านิวซีแลนด์ให้ความสำคัญกับการตระหนักถึงสิทธิ
and transparent governance, very accountable governance.
มนุษยชนและการต่อต้านคอร์รัปชัน
And because New Zealand is a small country,
ฉะนั้นรัฐบาลที่
you can't hide very much for very long.
บริหารประเทศจะต้องให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลการบริหารโดยง่ายและเปิดโอกาสให้ผู้ตรวจการตรวจสอบการกระทำอย่างอิสระ ผู้ตรวจการแห่งเขตบริหารพิเศษฮ่องกงเสนอให้ยึดหลักศีลธรรมมาใช้ในกระบวนการไต่สวนนะคะอย่างที่ฮ่องกงดำเนินการอย่างเช่นการทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลทุกเขตในกรณีการรับส่งผู้ป่วยภาวะวิกฤตให้ปลอดภัยและเร่งด่วนที่สุดไม่ว่าประชาชนคนนั้นจะอยู่ในเขตของตนเองหรือไม่ค่ะ